สวัสดีครับ พบกับช่อง เข็มทิศสตูดิโอ หากเราพูดถึงผีเสื้อในวงต่างๆของประเทศไทย พอจะแบ่งได้เป็น 40 วง 1. วงผีเสื้อผี 2. วงผีเสื้อหนอนหอย 3. วงผีเสื้อหนอนมะไฟ 4. วงผีเสื้อหนอนเจาะผ้า 5. วงผีเสื้อหนอนปอก 6. วงผีเสื้อหนอนช้อนใบ 7. วงผีเสื้อหนอนใยผัก 8. วงผีเสื้อปีกใส 9. วงผีเสื้อลายจุด 10. วงผีเสื้อหนอนเจาะไม้ 11. วงผีเสื้อหนอนม้วนใบ 12. วงผีเสื้อปีกตัด 13. วงผีเสื้อหนอนกอ 14. วงผีเสื้อปีกแฉก 15. วงผีเสื้อไหม 16. วงผีเสื้อหนอนบังใบ 17. วงผีเสื้อยักษ์ 18. วงผีเสื้อพาม 19. วงผีเสื้อหนอนคืบ 20. วงผีเสื้อปีกขอ 21. วงผีเสื้อหางยาว 22. วงผีเสื้อเยี่ยว 23. วงผีเสื้อหนอนกระทู้ 24. วงผีเสื้อปีกปม 25. วงผีเสื้อมอสป่า 26. วงผีเสื้อลายเสือ 27. วงผีเสื้อหญ้า 28. วงผีเสื้อบุ้งสันหลังขาว 29. วงผีเสื้อหางเหลือง 30. วงผีเสื้อบินเร็ว 31. วงผีเสื้อหางติ่ง 32. วงผีเสื้อหนอนกะลำ 33. วงผีเสื้อหนอนใบลัก 34. วงผีเสื้อสีน้ำตาล 35. วงผีเสื้อป่า 36. วงผีเสื้อขาหน้าพู่ 37. วงผีเสื้อหนอนหนาม 38. วงผีเสื้อจมูกแหลม 39. วงศ์ผีเสื้อปีกกึ่งฮุก 40. วงศ์ผีเสื้อสีน้ำเงิน จบไปแล้วนะครับ ผีเสื้อทั้ง 40 วงศ์ สำหรับใครที่ชอบ สามารถกดถูกใจหรือติดตามผลงานต่อๆได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ